สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการอี้โทโกโดริ ผมวีรยุทธ์พจน์เสถียรกุลนะครับ อี้โทโกโดริจะเป็นรายการที่พูดถึงการที่ญี่ปุ่นรับเอาวัฒนธรรมหรือสิ่งดีๆจากชาติอื่น แล้วมาพัฒนามา develop ปรับปรุงผ่านกาลเวลาอันยาวนานจนในที่สุดก็กลายเป็นของญี่ปุ่นขึ้นมาจริงๆ ทั้งที่มันไม่ได้เป็นของญี่ปุ่นมาแต่เดิมนะครับ วันนี้เลยจะมาพูดถึงเรื่องของอี้โทโกโดริในอาหารญี่ปุ่น เวลาพูดถึงอาหารญี่ปุ่นเราจะชอบคิดว่าอาหารญี่ปุ่นก็คืออาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ทุกท่านลองสังเกตไหมว่าอาหารญี่ปุ่นจริงๆมันมีความญี่ปุ่นหรือมีความไม่ญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารญี่ปุ่นว่าที่จริงแล้วอาหารญี่ปุ่นมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันหรือ3 layer นะครับ ทั้ง3 layer แบ่งเป็นอะไรบ้างเรามาดูกัน layer แรกนะครับ เราจะเรียกว่าอาหารญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นแท้ๆจริงๆ เราจะเรียกว่า washoku washoku คืออาหารญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆที่อาจจะรับอิทธิพลจากต่างชาติ แต่ว่ารับจากต่างชาติมานานแสนนานมากแล้ว จนรู้สึกเหมือนกับมันเป็นญี่ปุ่นไปแล้วจริงๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นพวกซุปเต้าเจี้ยวนะครับ ซุปมิโซะนั่นเอง หรือพวกปลาย่าง พวกอาหารเส้นอย่างเช่นโซบะ หรืออุด้ง พวกที่เรารู้สึกว่ามันเป็นญี่ปุ่นไม่มีอะไรเจือปนละ จะเป็น layer แรกของอาหารญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่อาหารในห้างสรรพสินค้าของเราก็แนวโน้มมักจะเป็นอาหารญี่ปุ่นในปริมาณมากกว่าอาหารของชาติอื่นนะครับ ทุกท่านจะประหลาดใจว่าอาหารอย่างพวกราเมงมันเป็นจีนหรือเป็นญี่ปุ่นกันแน่นะครับ นั่นคืออาหารญี่ปุ่นใน layer ที่2ที่ผมกำลังจะพูดถึง เราจะเรียกว่าชิวกะเรียวริ ชิวกะเรียวริเนี่ยมันคืออาหารจีนที่กลายร่างเป็นญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ทุกท่านจะเห็นก็คือพวกอาหารตระกูลราเมงทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะโชยุราเมง ทงคตสึราเมง มิโซะราเมง รวมทั้งพวกข้าวผัด ที่อยู่ในร้านราเมง แล้วก็พวกเต้าหู้ผัดพริกเสฉวนนะครับ แล้วก็พวกกุ้งผัดพริกต่างๆ พวกอาหารตระกูลอาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหลายเนี่ย ตัวผมเองเคยสอน นักศึกษาจากประเทศจีน นักศึกษาจากประเทศจีนจำนวนมากก็ไม่รู้ว่าราเมงญี่ปุ่นจริงๆมันมาจากจีนนะ คือมันเป็นของจีนแหละ มันมาจากภาษาจีนว่าราเมียน แล้วมันก็กลายเป็นราเมงในภาษาญี่ปุ่น แต่ในที่สุดญี่ปุ่นเขาทำกระบวนการอี้โทโกโดริจนในที่สุด ทั่วโลกเลยรับรู้ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารฝรั่งหรืออาหารญี่ปุ่นใน layer ที่ 3 เราจะเรียกว่า youshoku youshoku เนี่ยมันจะเป็นอาหารฝรั่งที่มันไม่ฝรั่งฮะมันจะเป็นอาหารฝรั่งแบบญี่ปุ่น พอพูดถึงปุ๊บทุกท่านจะทราบทันที เช่นฮัมบากุฮัมบากุมันคือเป็นไส้ของแฮมเบอร์เกอร์ แต่เราเอาฮัมบากุเอาไส้เนี่ยมากินกับข้าวนะฮะก็เป็นอาหารตะวันตกสไตล์ญี่ปุ่นรูปแบบหนึ่งเลย หรือโคโรเกะโคโรเกะมันมาจากภาษาอังกฤษว่า croquette แล้วญี่ปุ่นก็มาเรียกโคโรเกะก็คือมันเป็นอาหารฝรั่งที่กลายเป็นญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ หรืออย่างพวกพาสต้าญี่ปุ่น หรือเบเกอรี่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเหล่านี้เนี่ยจะเป็นอาหารฝรั่งที่ถ้าไปถามชาวตะวันตกเขาก็อาจจะงงอ้าวเป็นอาหารฝรั่งเหรอคิดว่าอาหารญี่ปุ่น แต่พอมาถามคนญี่ปุ่นก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะสรุปคือมันคืออาหารฝรั่งที่ผ่านกระบวนการอี้โทโกโดริเรียบร้อยแล้ว จนกลายเป็นอาหารญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็เลยจัดเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบฝรั่งนะครับ เป็นอาหารญี่ปุ่นใน layer ที่ 3 นะครับ เราก็ได้พูดไปเรียบร้อยถึงอาหารญี่ปุ่นทั้ง 3 ระดับนะครับ ระดับแรกที่เรียกว่า washoku ก็คืออาหารญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นซะจริงๆครับ ระดับที่ 2 คือชูกะเรียวริ คืออาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่น และระดับสุดท้ายก็คือ youshoku คืออาหารฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่น หรืออาหารตะวันตกสไตล์ญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ภาพรวมอาหารญี่ปุ่นจริงๆ เราจะเรียกรวมๆว่านิฮอนเรียวริ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าญี่ปุ่นมีกระบวนการอะไรบางอย่าง อย่างที่เราพูดถึงนะครับว่าอี้โทโกโดริเอาของชาติอื่นที่ดูดีรับเข้ามาแล้วก็พัฒนาในญี่ปุ่นเอง จนกลายเป็นอะไรสักอย่างที่ส่งออกไปสู่ทั่วโลก แล้วทั่วโลกก็รับรู้ว่าเป็นของญี่ปุ่นขึ้นมาซะงั้น ทั้งที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ปิดบังว่าเอาของคนอื่นมา แต่พอทั่วโลกรับทราบอีกทีทั่วโลกก็รับรู้ว่าเป็นญี่ปุ่นไปแล้ว ยกตัวอย่างว่าลองทุกท่านเย็นนี้เพื่อนชวนไปดินเนอร์ที่ไหนดี ถ้าเพื่อนบอกว่าไปกินข้าวแกงกะหรี่กันไหม ทุกท่านก็จะคิดถึงข้าวแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นทันที มากกว่าต้นฉบับอย่างแกงกะหรี่อินเดีย หรือถ้าเพื่อนบอกว่าหิวเส้นๆไปกินราเมงกันไหม แนวโน้มก็น่าจะไปกินราเมงญี่ปุ่น มากกว่าไปกิน บะหมี่ในร้านอาหารจีนจริงไหมครับ นี่เป็นกระบวนการที่น่าสนใจของญี่ปุ่นในรูปแบบหนึ่ง ครับวันนี้เป็นคลิปแรกก็เลยพูดถึงเรื่องใกล้ตัวเรื่องอาหารการกินนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับชมสาระอร่อยๆกันไปนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาพบกันอีกในธีมรายการอี้โทโกโดริโดยที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอื่นๆ ที่ญี่ปุ่นอี้โทโกโดริเอาของคนอื่นมาพัฒนาจนกลายเป็นของญี่ปุ่นเองนะครับ วันนี้สวัสดีครับ